ผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ แทมนะครับ วันนี้เรามาจะสร้างหลุมดำนะครับ ไม่รู้จะทำได้เปล่าไปชมกันเลย ก็เข้ามากันแล้วนะครับ ผมจะมาสร้างหลุมดำกันเลยนะครับ ทำไมมันมีแค่เกาะเดียวหรอ ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะเก็บของนะครับ เก็บของ เก็บของ ผมก็จะมีอะไรมั่งเอ่ย มีนี่นะคะ แผ่นดำ แล้วก็ใยแมงมุม ใยแมงมุม ลาวา ไข่ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ แล้วก็ NPC นะครับ ก็มีแค่นี้ก็ขุดหลุมกันเลย เข้ามาเท่านี้ก็ได้ ผมจะสร้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมบอกทรายนะครับ กดตรงนี้ นี่นะครับ กดนะครับ ก็จะลึกประมาณนั้นเลย นี่เลยนะครับ ลึกประมาณนี้เลย อุ้ย นี่ครับ นี่นะครับ มันค่อนข้างแหลกเลยนะครับ เลยนะครับ เอาวางลาวาก็ได้ เลยนะครับ ผมก็จะวางใยแมงมุม ครับผม เฮยาซูมิซา เฮยาซา นี่นะครับ โอ้ยแหลกๆครับ ทำไมโทรศัพท์ผมมันเป็นแบบนี้เพราะไวรัสนะครับ นะครับ ก็วางเลยนะครับ ผมก็แหลกแบบนี้ก่อนนะครับ ผมโทรศัพท์มันเป็นแบบนี้ นี่นะครับคือหลุมดำของผม นี่หลุมดำ นี่นะครับคือหลุมดำ ผมก็จะทำให้เอง นี่ครับ หลุมดำของผม นี่เลยนะครับ หลุมดำ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปด้วยซอมบี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย